หัวจะปวดเท่นนางเอกคนนี้ถูกปาปาเชะภาพหลุดในกองถ่าย เป็นอีกหนึ่งนางเอกดาวรุ่งที่ละองละองมานี้มีดราม่าออกมาอยู่บ่อยกลัวสำหรับหวังฉู่รันล่าสุด ยี่สิบห้า กันยายน เธอโดนพวกแอนตี้แอบถ่ายในกองซีรีส์เรื่อง หลิวโจจี้และโพสต์ภาพดังกล่าวลงเว่ยป๋อ ดราม่านี้เกิดขึ้นเมื่อแอนตี้แขวะเธอว่าพอเห็นกล้องปาปารัสซี่หรือกล้องแอบถ่ายนั้นขอให้เธอทำตัวน่ารักรัก แต่พอลับหลังกล้องเธอก็ทำหน้าบึ้งตึงเหมือนเดิม แถมแอนตี้ยังสอนเธออีกด้วยว่าการวางตัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญ อยากให้วางตัวให้ดีทั้งหน้ากล้องและลับหลังกล้อง แต่เอาเป็นว่าจะด้วยเหตุผลอะไรที่เธอทำหน้าบึ้งแต่หลังจากที่โพสต์นี้เผยออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาส่งสาระมากกว่าจะขนทัวร์ไปลงใส่เธอ